เล่าให้ฟังกับผมมันจะได้ไปตัวหรอ
บ้านเมืองเดี๋ยวนี้ มันทันสมัยจะไปทางใดมีสี่ล้อน้อยแต่ก่อนแต่หลังละไปไหนก็ใจ
อืม
ปะกันเที่ยวดอยเต่าล้มปีตามารดาเล่ากันสนสนซึ่งหนีประพ้นเที่ยวดินมาสมัยนี้นอนรับลูกกินเขาจะขี่เครื่องบินไปไหนก็ได้
บรื้อไปผู้เรียบร้อย
แน่นอน
บัดเดี๋ยวนี้ทันสมัย
ทันสมัย
ครับ
ก็เนี่ยเนี่ยเขาเตะที่นี่ผมเถอะเชียงใหม่ว่ะ
มาไปไหน
ลูกศิษย์ลูกหาผมอยู่ต่างประเทศก็ได้หันแล้วเนี่ย
อันนี้กำลังถ่ายทอด
กำลังถ่ายสองกล้องก่อนนะอีน้อยแล้วก็นั่งป้อนเลยแม่เนี่ย
อ๋อ
จะไปไหว้พระมึงนะ
ครับ เอาแสดงว่าฮอบลินเขากำลังใช้สื่อเนาะ
ใจสื่อเพราะเวลาเขาเต้นยังก็จ้างเธอว่าดีแจ้เขาต้องทันสมัยน้อย
ครับ ครับ ครับ
บรรลืมของเก่าและบ่เมาของใหม่
อันที่ทันสมัยปัจจุบันประเดี๋ยวนี้อันที่มันมีคุณค่าก็อันนี้มันก็มันก็ดีแต่นะน่าจะแต่มันบดีอยู่อย่างเดียวนะ
ครับ ว่า
ถ้าของบดีขึ้นมาจะไปพอ
ครับ
เพราะถึงวันนี้คนเฮาเนี่ยเกิดอะไรอย่างบดีอย่างทั้งหลายแล้วพวกมันลงในนี่หมดนะครับมันมีก็สองอย่าง
ลบ ว่าไหน
ของดีมีของหายมี
ครับ
ก็ไอ้อย่างที่มันบดีมาถ้าอาจารย์เปิดหาพวกเขาฆ่ากันตายที่ไหนหัวไปหอมกำเกิดไปเพื่อนละสมน้ำหน้า มันไม่ใช่เรื่องของเฮาแล้วท่านอาจารย์แม่นบอก
โอ้มันจะมีนี่
อืมไปไหน ไปไหน
แม่นหมดละ
ฮะ
มันต้องว่าอันฆ่ากันนะ
ครับ
เอาพอโทรทัศน์นี่เตอะ
มาไปไหน
เอาดิ
ไอ้อย่างอ่ะ
ลองเบอร์เลย
พ่ออย่างพ่อละคร
เวลาเวลาพอละครนี่
มาไปไหนเอามากับม่วนกับพ่อละครอ่ะ
โอ้ ไม่ม่วนใหญ่
มาไปไหน
ให้
ไม่ไหน
บางคนนั่งพอไปตัวให้ นี่อย่างนั้นที่ดูมัน นี่อย่างมันเงาบอกมันค่ำมันอ่ะ
ใช่ไหม ยังโง่อ่ะ
ก็หันตัวอิจฉามาเอาแล้วหรอก
มาไปไหน
อีวอกไม่มาอะไรง่ายเลยนะกูอยู่มาจังได้เจ้า
จังแล้วมึงพอไหมอย่าง
อ๋อ
มันง่าย
อ๋อใส่อารมณ์ในพวกนี้
ใส่อารมณ์บางคนมีแต่ไหน
ครับ ครับ
ยังก็ละคนเอาของกูเนาะ
เนี่ยฮะ
คุยพออีวอกกัน
บ้า เนี่ย
กูจังนะ
จังอีกพอไหมเนี่ย
เออมันอยากเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์
โอ้ดูบัดดูบัดได้ไปว่าให้ตัวเป็นน้ำมูลน้ำตา
ครับ
แล้วโคตร
ครับ
เง่าบรรลุ
แล้วตัวลวกกลับไปด่าคนนั้น แล้วใครจะเป็นความดันเอาพี่น้องมันเบอร์
เออใครจะเป็น
ก่อนแน่
เออ
หมูแสดงแล้วก็เดียวขอได้สตางค์ละ
เอาแล้วไปแล้วท่านอาจารย์
แล้วไปแล้วอันมูเป็นความดันกับหมูเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคหัวใจตับไตคนได้บอกเนี่ย หมูเนี่ยคืออยู่ฮะ
เออ มันไม่ใช่เกิดอย่างไรได้แต่มันไม่ใช่จบคืนนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ไปต่อที่ไหนอ่ะ
ไปกาด
ไม่ไปไหน
ก็คือได้ดูก็จังอีวอกนะ
จำ
จำมาได้ครับ
อันนี้ธรรมะธรรมโมไปจำ
เออครับ
ไม่ยิงเขาเป็นเยอะ
ไม่ไปไหน
ก็ใจนี่มวย
เออไม่ไปไหนครับ
อู้หลายเตื้อ
ครับ
ก็ใจนี่มวย
ครับ
เขาก็ตีกันบนเวทีตัวอยู่ข้างนอกลบ
ลบไปได้พวกนั้นน่ะ
หมู่นายกของนั่นเอง มาบอลหัว
เฮ้ย
คนเขาเออมันเครียดใช่ไหม
ครับ อ๋อเรื่องอะไรอาจารย์นะ
ก็เลยว่า ที่ที่วัตถุประสงค์ของไอ้ธนวัฒน์ที่เปิ้ลที่มนต์มานี่นะก็เหมือนจะให้คนเครียด ก็ต้องการความสามัคคี
อ๋อ ครับ
วันนั้นผมไปเทศน์สันกำแพงอ่ะ
ครับ
ก็หมู่บ้านนั้นน่ะบ้านใต้ศาลานั่นแหละกลุ่มแม่บ้านเนี่ย
ไปไหน
หมู่หมู่อสมก็ไปอู้ไปมาผมว่าสู่เขานี่เครียดเนาะมันว่าบักเครียดมันว่า
มาไปไหน
มันลุ้น
ล้นอย่างไร
ลุ้นตัว
ครับ
เปิ้นแสดงหนังแสดงละครลุ้นไปเปิ้น
ครับ
เปรียบไปเปรียบมาเหมือนเปิ้นป้อนเข้าลูก
ไปไหนอ่ะ
มันตักแกงมานี่นะ เอาให้ลูกกินนี่นะเอา
ครับ
เอาลูกเอา ลูกมาอ้าปากแม่มันอ้าก่อน
อ่ะ
แล้วแล้วแล้ว แล้วลูกมันมาโจนแม่มันโจนด้วย
แปลว่าล้นเนี่ยเนาะ
มันเป็นแห่งลุ้น
อ๋อครับครับ
แล้วจะลุ้นอะไรอย่างก็จ้างแต่เปิ้นบอกว่าเวลาเราฟังธรรมะให้ได้ธรรมะ
ครับ ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้า
โอ้ขออันข้อแรกนี้ก่อนนะได้อาจารย์
ว่าได
บักเครียดเนี่ยดีที่สุดท่านอาจารย์
โรคเครียดมันไม่ดีไง
ไปได้ครับ
หนึ่งเจ็บหัวใครเครียดนะฟังไว้เด้อ
ครับ ครับ
หนึ่งเจ็บหัวสองความดัน
ครับ
สามหัวใจ
อ๋อสามหัวใจ
สี่กระเพาะ
สี่กระเพาะ
ห้าเบาหวาน
ห้าเบาหวาน
หกไปเที่ยว
โอ้ มะกะเพราแล้วนะ
มันก็มันเครียดเนาะ ตอนที่ผมเตียวเข้ามาเนี่ยผมหันเปิ้ลยิ้มแย้มเลยทั้งที่เปิ้ลบอกรู้จักเอา
อ๋อครับ ครับ ครับ
แต่หูจังที่สมัยนั้นเขามาเต้นงานขาวดำเนาะของญาติของเปิ้ลเปิ้ลนี้เปิ้ลก็คงจำได้ห้องมาจำได้ห้องเนาะ
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ
เออ พี่น้องทั้งหลายตอนนั้นเรามาเต้นก็อาจารย์ก็เตียวเข้ามาเนี่ย อันนี้แม่เขาได้ยิ้มแย้มแต่นั่นคือความสุขที่เขาได้
อืม อ่าม่วนครับ
แต่ผมจะมาตั้งคนประเภทนี้นะท่านอาจารย์
มาเป็นไร
ถ้าคนใดนั่งนี่ผมจะมาตั้งเลยสิมาจะอะไรตั้งได้ก็ตั้งได้ก็ได้ก็ได้ถ้าคนใดนั่งนี่ผมตั้งแล้ว
โต๊ะอย่างอันอ่ะ ตัวตัวมาเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยคน
เมื่อไรไม่เกี่ยวข้าวก็อย่างอ่ะ
กินลาบ
ลำก่อน
อันเนาะ
มาสักคนจะเป็นหน้าอันมันแบบดีนะคอยไปอู้นั่นนะ
ไม่เป็นไร
คน บางคนเรียกว่าเสน่ห์อยู่ที่ปากเสน่ห์มันอยู่ที่ปากเนี่ย
ครับครับ
เอาอู้ฮือปัญหาอย่างนักจะหวังอู้ปัญญากับเดียวก็ได้ปากเขามันกินพริกกินเกลือนะอาจารย์
อ๋อครับครับ
กินเผ็ดกินกำกินเจ็บกินเค็มกินส้มกินหวาน
ครับ
การสร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะเนี่ยเอาอันนั้นว่าตั้งอกตั้งใจโฆษณาทีวีเกิดโฆษณาตั้งโทรทัศน์เกิดจะหยังวิทยุ
วิทยุ
ห้อยข้อยแต่จังหวัดภาคเหนือเนี่ย
ครับ
เพื่อให้ได้มาหัวบุญหัวกุศลสร้างบุญเนี่ยเกิดเป็นคนอย่างเห็นแก่ตนเลยดีถึงมั่งมีร่ำรวยสุขสันต์
อืมครับ
จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรีเกิดมาต้องพึ่งพาอาศัย
ครับ
อาสาเพิ่งอาศัยจักใครเพิ่งป่าจอม
อืมนั่นไง
มีก้าป่าจอมมันก็มาล้ำมีก้าจักใครมาออกมาล้ำ
ครับ
มันต้องเอาสูงกัน
ครับ
อาจักใครมันยังเพิ่งป่าจอมมีแกงอ่อมมันต้องมีคนไหน
ครับ
ถ้ามีคนให้มันต้องมีน้ำตา
อืม
มีมาม่าเขาว่าหมูสับ
ครับ
ถ้ามีปากกับมีปุ้มปุ้ย
ครับ
ถ้ามีลูกคุยมีป่ากลาง
ครับป้าแต่กันเนาะ
ถ้าไผ่มีสตางค์เพิ่มกันทำอย่างไม่ยาก เออปัจจัยนะมันเป็นกรรมโบราณ
อ๋อครับครับ
เราจะใครได้อย่างไผ่
ครับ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 
เนาะแต่เขาเคยมายังไงนี่อู้กันก็คือเขาเตะลงเนาะ
จ้ะนะ
เนี่ยหามากี่วันก็จะไปแม่สายผมไปเตะตังยังไงตังแม่สายตังบ้านเนี่ยหามากี่วันก็จะมาตังห้าแยกพวกคุณนี่
ไม่เป็นไรครับ
โอ้วันนั้นผมก็มาโอ้ผมไปเตะที่ห้างที่ไหนท่านอาจารย์
ครับ
ว่ามันเตะเหมือนพี่น้องบ้านร่องเบอร์นี่เลย
แล้วมันเป็นไรครับ
โอ้ผมเตะไปได้สักกรรมเนี่ยเขาห้อมพิเศษ
อ๋อมันเป็นอะไร
โอ้กูหอมมึงหอมกูหอมมึงหอมมันได้เป็นตะลุงมุ่น
อ๋อแล้วที่นี่เหรอ
ดับปิ้ง
อาจารย์ก็แปลงกล่องสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะ
อันเนี้ย
อืมบอกว่าเขาออกโมเป็นออก
โอ้ โมเฮาหมู่ท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างไปเถอะ
ครับ
เกิดมาจากนี้มันดีสร้างบาปกรรม
ท่านอาจารย์อาคงจะขอถามก็เถอะในเมื่อได้อาจารย์พูดเรื่องนี้เนี่ยนะ
ครับ
โคเตือเนี่ยเวลาสร้างแต่งอย่างทั้งหลายคนเมืองเขามักจะเขียนและอธิษฐานจิต
ครับ
นิพพานังปรมังสุขัง
ต้องการความสุข
ต้องการความสุขที่สุดแล้วถามว่าถึงอย่างใดจะเพื่อถึงความสุขที่สุดในการที่จะสร้าง
เออมันมีมันจะผิดจะถูกเขาก็ว่านะต้นพ่อแปลงผิดแปลงอะไรเนาะอันนั้นว่าแปลงเนาะแปลงปูผู้ลูกหลานเนี่ยว่าอะไรช่วยกันละ
แปลงดีไปให้ลูกแปลงถูกไปให้หลานทำบุญสิ่งตามที่สิ่งเป็นก้อย
เออ
ลูกหลานเขาหันเป็นเรื่องสำคัญบ่น้อยเขาจักตัวหวยเขาตั้งใจ
ท่านมาเต้เดี๋ยวปะมาเต้เดี๋ยวปะ
ตอนตุไปขอเป็กและตุเจ้าตังเจ้าใหม่บอกว่าห้ามธนวัฒน์มาเป็กนะถ้าหากว่าธนวัฒน์มาเป็กนี่ท่านสมศักดิ์จะตกงานว่าอย่างนั้นนะ
เขาดับ
โอ้บัดบัดใจบัดตกงาน
เดี๋ยว
ต้องจะได้งานเพิ่ม
อย่างหรอ
สามธรรมะแหละ
เออไม่นะ
โอ้ยจะไปด้วยกันเลยกับ
เปิ้นบอกว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะถูกข้องบัถูกข้องแต่เป็นอย่างประเพณีโบราณโบราณเราสร้างมาตั้งแต่ไหนแต่ไรพระอาจารย์
ครับ ไม่เป็นไรครับ
การที่เขาบอกว่านิพพานเราเขาต้องการความสุขใครบอกเคยไปหรอกนิพพานแน่
อืมครับ
มันมีไหนออกขอถามสักคำเหรอ
ก็แค่ถามอาจารย์แล้วมันมีตังใดจะไปตังใด
มีตังล่องซักเนี่ยกาบ้านเบอร์เนี่ยนิพพาน
มีกะ
โบถามมากับ
ผมก็ต้องเขียนไว้ก็เตะแล้วอาจารย์เจ้าวิ่งเจ้าวิหารก็ต้องเขียนจำไว้หรอก
นิพพานังปรมังสุขังความสุขเป็นยอดแต่การฮื้อตานนั้นว่าดีแท้ญาติโยมทั้งหลายก้นเหมือนจมฮื้อเดือด
อ่าถูกต้อง ครับ การทำบุญเนี่ยนะ
ครับถ้าเขาจมเขา
แล้วมันมีมันมีคนจมเลยนะท่านอาจารย์ทำบุญไปมีคนจม
โอ้โห อย่างเอี้ยเนี่ยปัจจัยว่าอ่านว่าอีอันเนี้ยคือความปรารถนาดีของอาจารย์วัดบ้านเก่าบ้านเดิมบ้านปี้บ้านน้อง
ครับ ครับ
บ้านปี้บ้านป้อม ยืด วงตระกูลอะไรเหรอมูลเนี่ยของเปิ้นอยู่ที่นี่
ครับ
เปิ้นออกจากนี่ไปเปิ้นไปเจริญรุ่งเรืองทางจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เปิ้นก็บ่ลืมบ้านเก่าเมืองเดิมเปิ้นก็อู้บอกว่าตุ๊ลุงผมมีวิธีการจะใดผมจะได้ช่วยเหลือบ้านเกิดเมืองนอนผม
อ๋อครับ
บ่ได้ช่วยนักก็ช่วยน้อยเอาบ่ให้บ่ดีเนี่ยตามกำลังที่เรามีอยู่
ครับ
ก็เลยบอกว่าจะเป็นอย่างเดี๋ยวเขาก็จะไปเตะพี่น้องเขาจะไปเตะหอม
ครับครับ ครับ
แต่เขาจะหอมแบบควัก กับผักบุ้งแต่อันนั้นเขาบอกหอมอืมอืมหอม
อ่ะ
เนี่ยฝนตกแล้วเขายังแล้วบอก
นะ
ฝนตกแล้วตกแล้วลูกลูกหนีกันเท่าไหร่ลูกไก่
ตกอ่ะ มาโตประเด็นนี้เพิ่นป้องกันไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งเพราะเพิ่นเกิดดีเอาทุกเจ้ามาอยู่ในใจคาวิหารสภาประกันเต็มไปกลัวไหมอย่างอยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัวฝนเกิดเป็นคนจะไปกลัวความทุกข์
แม่นเดี๋ยวแต่ว่าเรื่องฝนเรื่องฟ้านี่บางคนก็ปากบดีนะครับ
ครับ มาไปไหน
ว่าฝนตกก็แจ้งฝน
เพราะอย่างนั้นอ่ะ
ฝนบอกนี่
อ่ะ
ตกกับป้ออย่างนั้นมันเหลือ
เออถ้าก่อนหน้าฮอตมันเดือนเมษายน
ก็ฝนมาตกนะ
ฝนบอกนี่ก็มาตก
เออ
มันไม่มันเงา
ก็ฝนไปตกที่อื่นนะ
มันตกกับป้อนี่ยังมาตกกันเรา
ก็ฝนมันตกบ้านเรานะ
มันตกกับป้อนี่มันไปตกที่อื่น
โอ
คน้บนมันได้ว่านี่นะ
เป็นได้ครับ
มันผิดศีลข้อสี่โลปิยวาจาท่านอาจารย์
ครับครับ
มันก็อย่าได้บุญก็อย่าว่านะมันเกี่ยวกับบุญกุศลเนี่ย
มาเป็นได้อ่ะ
บัลลังหวยเขายังแจ้ง
เป็นได้
หวยวอก
อ้าว
อย่างอ่ะ
สวดไปสวดมามึงวะ หวดแล้วก็กำสวดไปสวดมาอย่างวอก
เออมันก็ต้องลาบกับอันบอก
ไม่ลาบใหญ่ลาบวันเดียว
มา มาเป็นได้
ลาบวันสองวันวันวันที่สิบห้ามาเอามา
ได้แลกไหนมาพ้อง
อย่าง วันเนี้ยเขาจะลุ้นกันซองแดงเนี่ย
ครับมาเป็นได้
แน่นอนมีในนี่แน่นอน
ครับ
พี่น้อง อ่าสองห้าแปดมีในนี่แน่นอน สองห้าแปดพร้อมกับเลขใกล้เคียง
มัน มันมาที่ไหน
มันมีในสอง
อืม
สองห้าแปดฟังไว้
อืม
สิ่งที่บ่ลืมคือศูนย์
ครับ
เลขข้างเคียงท่านนายก
อะไรยัง
เลขข้างเคียงสองคือ หนึ่งกับสาม
ครับ
เลขข้างเคียงห้าก็คือสี่กับหก
ครับ
เลขข้างเคียงแปดก็คือเจ็ดกับเก้า
ครับ
ถ้าเลขศูนย์ก็คือสิบ
ครับ
หนึ่งถึงสิบมันต้องมา มีในท่านแน่นอน
เออ
เนาะ
ไปว่าหมดกูตัวไอ้เนาะ
แน่นอน
ครับ
อาจารย์แน่แบบเป๊ะแต่ว่าผมมีข้อคิดอยู่อย่างนึงนะ
ว่า
ถ้าไผ่ใครได้นี่นะ
ครับ
งวดนี้นี่เลขสามมาแหงนะอาจารย์
ผมมันเป็นยังไง
เลขศูนย์ดับเนอะพี่น้องบันเบอร์
มันเป็นไงครับ
พี่น้องลองเบอร์ฮะ
ครับมันเป็นไง
เลขสามมาแหงเลขศูนย์ดับถ้าท่านบัดเชื่อท่านลองปิดพัดลมเนอะ
ครับ
เลขศูนย์ดับ ถ้าเลขสามไม่แหง อันเอาสามกับศูนย์เนี่ยดับแน่เลย
อ๋อครับครับครับ
นะครับแต่ว่าคนเราอย่างก็จ้างด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลจะไปเดือดจะไปจม
อ๋อครับ
ถ้าเขาเดือดเขาจมเขาจะบ่ได้บุญได้กุศลนะอาจารย์
มันเป็นอย่างนั้นนะท่านอาจารย์
มันเรื่องปกติวิสัยไปตั้งนะอย่างอู้ไปแล้วอย่างไอ้ธนวัฒน์ก็มีความตั้งใจจะช่วยแต่บางคนก็เล่าขวัญก็นะ
เป็นได้ครับ
ตอนแรกพี่น้องบางคนก็ว่าอันว่าอีใครได้หน้าใครได้ตาบางคนมันอู้กันเสื่อบัตรทำบุญแล้วมันก็ปากมาดี
มันมีด้วยกันครับ
มีกะมันจม
จมจะได้
จมอย่างเงี้ยฮะบัดสงบแล้วฮะลุกวันบึนบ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 ันฮะ
ครับ
นั่งไปที่แรก
ก้นโลฝน
นั่งแรก ฮะ
ก้นโลฝน
อ๋อลบฝนกะ
ครับ
นั่งไปที่ มัน มันเหนื่อยฟังเอาแล้วเขามาอู้กันเถียงกันนะ
ครับ
เนี่ยศรัทธาญาติโยมต่างหลายเพราะฉะนั้นก็ว่าการฮื้อตานนะท่านอาจารย์
ไปได้
ป้นบ่ฮื้อจมฮื้อด้วยใจบริสุทธิ์อย่างท่านอาจารย์อย่างเขาก็ไปเจอกันที่ท่านอาจารย์บอกว่ามันมีความกตัญญูแต่มันมีกตเวทีนะครับ
ครับ อ๋อครับ
มันต้องมีความกตัญญูแต่หูกตเวทีเหมือนกับไอ้ธนวัฒน์
ครับ
เปิ้นไปสร้างบารมีตั้งพุทธเปิ้นไปสร้างครอบครัวตั้งพุทธเปิ้นมีความกตัญญูหู
ครับ กตัญญูนี่แปลว่าโหคุณค่าว่าตอนเคยอยู่เคยกินเคยอยู่เคยนอนที่นี่นี่คือเป็นที่อยู่
แม่น ครับครับ ที่อยู่ที่อาศัยเปิ้นมา
แต่ประเดี๋ยวนี้ถึงเวลาที่มีบ่ามีแหงพอจะมีกำลังห้องกลับกลายมาเป็นผู้นำกตเวทีตอบแทนเพื่อวัดได้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
มากตัญญู กตเวที ครับบัดได้นักก็ได้น้อยยังดีเหลือหมู่บัดทำ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเวลาฟังเนี่ยมันต้องเก็บไปคิดเปิ้นเป็นนานตัวเป็นนานเปิ้นเป็นน้อยตัวเป็นน้อยเปิ้นเป็นคนตัวเป็นคนบ่หูเป่งป้อยในธรรม
ครับ อืม
เวลาเปิ้นนบตัวก็นบฟังแล้วบัดจำมานั่งฟังธรรมมันจังบัดจำสักข้อ
ครับ อืม
หลอนดับจิตตายไปสู่ก้นหม้อที่ไหนพอจะพ้น
ครับ
มานั่งฟังธรรมถ้าเมาอู้กันเนี่ยเล่ากันจนๆเรื่องกันไปกันมา
ครับ
ถ้าออกวัดไปแล้วมันปูปูป่าป่าที่ไหนเราจะจันฟ้าจะขึ้นเนี่ย
อืม
มันจ้องมันได้อย่างท่านอาจารย์อันมาสร้างบุญ
ครับครับ
แต่บางคนมันตรงแต่นะท่านอาจารย์
ถ้าจะจมว่าจะได้ท่านอาจารย์
ก็หันซองเข้าบ้านไปเองนะ
ครับ
ตากัน
ลำเหลือง
ซองเหรอ
ต้องตอดท่อปลา
ป่า เออแต่ที่ลำเหลือบนผ้าป่าบนกฐินนะ บนวัดนั้นบนวัดนี้บนจังนึ่งบนจังนึ่ง
มันเป็นยังไงอ่ะ
หมู่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะการนายกเอามากองให้ไปกองไปกองให้ นี่เป็นสาวซองยังไม่ได้แจก แต่ที่ลำเหลือ นี่หาทุกวันกุ้งมาใส่ซองแบบ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ผีข้ามบนคนข้ามลุ่ม
โอ้
ตุ๊เจ้าข้ามตั้งกลางแบบ
จมมืออย่างกับทุกเจ้าไผ่เนี่ยอย่างไผ่ทำได้อย่างทุกเจ้าก็ขอถามสักคำว่า จุจีจุจี โอ้แต่กะ
ครับ ครับ
วัดวาอารามมาบัดต้องว่าวัดนี้ที่ไหนก็จ้างเถอะวัดใหญ่มอกใดเราพี่น้องทั้งหลายบางวัดนั้นเล่าก่อนตู้ก่อนพระไม่จ่าย
ครับ
แล้วก่อนตู้ผ้ามีวัดไหนมีตู้ผ้าได้อยู่แล้วไผ่จะมาอยู่ขอถามสักคำว่า
ไม่ไปไหน
ก็บางวัดมีแต่หลง
ครับ
ตุกวัดนั้นเป็นอีตุกวัดนี้เป็นอันตุกวัดนั้น
วัดมันก็มีตู้
โอ้กะ
อันไผ่เล่าก่อนตู้เจ้านะขอมาเป๊กนะครับเจ้าเฮ้ย อยู่ไหนจุจี้จุจี้กับเปิ้นตัวยังทำอย่างเปิ้นได้
ครับ ครับ
อย่างเขาไปเตะสองธรรมะที่เตื้อเขาโจมตีเขาเขาแย่อย่างเขาบัดได้นั่นเนาะ
อ๋อ
อันยังก็มาใจเอาตุ๊เจ้ามาด่ากัน
ครับ
สูงอย่าง เปิ้นเข้าใจกันแล้วกับเปิ้นถึงอู้ก้าอู้กันนะเนาะท่านอาจารย์เนาะคนเขาบอกเข้าใจกันไปกล้าเล่นกันได้ได้แต่เขาด้วยธรรมะออก
ครับครับครับ ครับผม
อำต้องเล่าเนอะบางคนมีแท้นะท่านอาจารย์
ไม่ไปไหน
วัดตุเจ้าอยู่วัดนะ
ถ้าตุ๊เจ้าตัวนี้อยู่นะวัดเราจึงเจริญเนอะ
นี่อย่างอ่ะ
ไม่ไปไหน
มันจะมามันจะไปไหนจึงยังยังจักอย่างรับตบรับตบ
โอ้ถ้าแจ้งเจ้ามาก็ออกวัดแจ้งเจ้ามาออกวัดใหญ่
มันจะมาอยู่วัดอยู่ว่ามึงไปงั้นมึงไปนี่
ๆโอ้
รถอย่างนั้นขึ้นล่องขึ้นล่อง มันจะไปอย่างรับเหลือมจะมีที่แฝง
แล้วสูจะฮื้อตู้ใหญ่ๆ
อยู่บ่ได้ก็ว่า
ก่อนนะ
ออกไปก็ว่า
ครับ
แล้วใหญ่ๆอ่ะ
ก่อนแม่ก่อนจะก็จะถามเขาจะฮื้อใหญ่ๆอยู่นะ
อ๋อ
บางคนมาวัดมาสองศีลนะท่านอาจารย์
โอ้ก็ดีกันถ้าจะมาเนี่ยไหนวันไหน
มาวันเข้าภาษากับวันออก
โอ้ดีกันแต่
เออมาขอแกงโฮ
โอ้
มาขอหอนึ่ง
ครับ
พระพุทธเจ้าบ่ฮื้อนะ
ของบดของเน่า ถ้าเลือดเชียงวัตถุ
วะ พระพุทธเจ้าฮื้อนะเต้าใดก็บอกปอ
ครับ
พระเจ้าก็อดได้พระเจ้าบอก
ใครกิน
เออ อาจารย์
ไปไหน
บางคนมาใส่บาตรนี่นะ
ครับ
สลุงจันเฮ้ย
อ๋อดีกับท่านอาจารย์
เออเข้าเห็นมั้งเนี่ยที่ชอบเหี่ยห้องแค่แค่หมูอัน
อ๋อ
แต่ขาปิ๊กมาได้สวดจุ่มปุ่มไว้
อ๋อมาน้อยเอานัก
ลองเบอร์เนี่ยเน็ต
อืม
หมูขาวยังยังยังเนี่ยเน็ต
ก็ไปไหน
ฮะ บะหมี่ที่นี่บะหมี่
บะหมี่ยัง
บะหมี่
บะหมี่ยัง
บะหมี่แกนเดียว
มีหลายแก้นี่ครับ
มันมีหลายแกน
อ๋อครับ
พระนี่ป้อยแม่เขาเนี่ยประรอปดีอยู่ที่ไหนดีเล่าคนทุกคนว่าบางครั้งเขาก็ลำบากใจยิ่งประเดียวขนาดท่านอาจารย์
เป็นได้ครับ
เรื่องศาสนาพุทธเจ้าท่านอาจารย์ก็รู้รู้
ครับ
ไม่พอเรื่องศาสนาพุทธเจ้าก็ยุ่งเรื่องปัญหาสังคมก็ยุ่งการบ้านการเมืองก็ยุ่ง
ครับ
การกินการตั้งก็ลำบาก
ครับ
อันช่วยกันพอช่วยกันคอยทำไปเถอะอย่างมาที่นี่ถูกไหมเสนอด้วยความเคารพบอกว่าเออไผ่
ครับ
บางคนก็หอมนี่แต่มากิน
อืมไปไหน
กินปะก็ห่อตัว
นี่กันต้องห่อด้วยกัน
เอาเอาเอาถุงยางลูกบ้านมาตัวหนังบ้องมาตัวหมู่บ้านมาเตียว
ครับ
ห้าคูณแปดใส่เข้าหกคูณเก้าใส่แกงฮะ หนังบ้องแดงๆมาส่งห่อเข้าฮะ เอาเมื่อตัว
ครับ
ถามไอ้ธนวัฒน์ละไอ้ธนวัฒน์บ้านอันหล่องเบอร์นี่เปิ้นมีก็โอ้ท่านอาจารย์บ้านผมนี่เปิ้นเนี่ยกันเนอร์บ้านมาเตียวเปิ้นมันหนี
เออเป็นยังไงกัน
เป็นบ้านหม้อ
น้องไปไหน
เอาไปถึงหม้อถึงปาก
โอ้มันหายเหลือ
เน็ตเหลือติ้วก็ว่า
เน็ตแบบเตี้ยวกันเลยครับ
อืม
อืม
อันหมู่เฮาหมู่ตั้นทั้งหลายเพราะฉะนั้นการฮื้อตานบัดดีจมแล้วบางคนตานจมนะท่านอาจารย์
ครับ การจมนี่มันจะจมอย่างไรอ่ะ
โอ้ก่อนเอาสตางค์ใส่ซองให้ห้าบาท
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วโลก
ครับ
ตางใส่ห้าบาทตึมไปซอกกาวไหนอันเนี้ยพี่น้องมันเบอร์เอ๊ะ จะได้ยกใส่หัวซาตุถูกหวยวันที่หนึ่งมัน
เออโอ้ใคร
แล้วผีไปเหี้ยวที่ไหนมันจะฮื้อตังห้าบาท
มาไปไหน
ก็ตั้งห้าบาทเอาเจ้า แล้วบางคนมีได้นะอาจารย์
ไปไหน
โอ้ตุ๊เจ้าถ้าอีแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะเมาหมดอ่ะ
แล้วเมื่อใดมันจะถูกพออายุแปดสิบล่ะ ซื้อหวยกำสิบบาทแล้วเมื่อใดมันจะได้รางวัลที่หนึ่งอ๋อ
อ๋อครับ
แม่ได้ยินว่าถูกหวยไม่ใช่ครับ
สองตัว
ที่จริงการสร้างบุญแบบต้องรอถูกหวยอะ
อ๋อ ครับ
ขอมันมีน้ำใจอย่างไอ้ธนวัฒน์ว่านั่นนะ
ครับ ครับ
มีน้ำใจอย่างพี่น้องอย่างเนี้ยพี่น้องงานนี้งานใหญ่นะอาจารย์เราไปเทศมากี่เตือนแบบนี้นั่นเนาะ
ครับ ครับครับ
เพราะหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายลองสังเกตการฮื้อตานก็ว่าบ่ฮื้อจม
อ๋อครับ
ถ้าไผ่ทำบุญนะถ้าอาจารย์รู้ก่อน
ครับไปไหน
ถ้าไผ่ทำบุญนะเนี่ยแม่ฟังเอาเด้อถ้าไผ่บริจาคนี่นะถ้าทำบุญสตางค์เหรียญนี่นะ
ไปไหน
จะได้บุญอย่างเดียว
ครับ
ท่านนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านรองท่านประธานฟังไว้เนอะฝากไว้แม่เขา
ครับครับ ครับ